อ่า สกาย มานี่ไหม
มาแล้ว
มาเร็วมาเร็วดู
ค่ะตามน้ำมาแล้ว
เต็นท์นะครับผมเต็นท์
เก็บ เก็บรองเท้าไว้ก่อน
โอเคเก็บรองเท้า
เก็บรองเท้าไว้ก่อน
เก็บรอง
เข้าไปสิ
รองเท้าไว้ตรงนี้ดีกว่าเพื่อความ
ดูเด็กยืน เร็ว
ต้อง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 
ถอดรองเท้า
มีผึ้งเข้ามาตายแล้วนะคะทุกคนในเต็นท์ แดงนี่คือเต็นท์
ใหญ่ไหมดูอ่ะดูดูดู
เอาตอนตอนตอนข้างล่างไม่อะไรอ่ะ
น้องแฟนกระโดดไม่ถึงเลยใช่ไหมลองกระโดดได้ถึงไหมโอ้ยไม่ถึงเลย
ปกติเต็นท์ธรรมดาหนูจะถึงเลยนะคะหัวหนูจะชนเลยแต่อันนี้ไม่ชนเลย
อันนี้ไม่ชนเลยใหญ่มาก เต็นท์สองประตู
มาดูตรงนี้บ้าง
อ่ามาดูตรงนู้น
นี่อ้าว
เดี๋ยว
หลังคาพังลงมาแล้ว หลังคาพังลงมาแล้ว นี่คือเป็น เอาไว้นั่งปิกนิกได้
ระเบียงหน้าบ้าน
ไหนเจ้าของช่องไปไหนแล้วเนี่ย
อ่า อ่ามาดูตรงนี้ตรงนี้เป็นระเบียงใช่ไหม
เป็นระเบียง
ตรงนี้เป็นระเบียง
เป็นระเบียง
เต็นท์เต็นท์ของอันนี้
แต่ถ้ามีที่กั้นตรงนี้นะคะเขาจะเรียกว่าระเบียง
อ่า
อ่าแล้วมาดูน้องกา มาดูเด็กคนนี้เพิ่งตื่นนะคะเป็นเด็กหลงทางไม่ใช่
<laughs> ยี่ห้อครับยี่ห้อ เต็นท์เจแปนนะ
เดี๋ยวแบรนด์ อาเม
กัน ยู วี ด้วยนะโอ้มีกัน ยู วี ด้วย
เหม็งจ๋ายเหม็งจ๋าย
โปสเตอร์ยูวี
จ๋า เหม็งจ๋ายเหม็งจ๋าย
อ้าว เทสน้ำปิด แล้วก็
ปิดสกายมาเลยแล้วกันมา
ดูว่าน้ำจะ
มาเข้าไป
เข้าไหม
จะฉีดน้ำแล้วนะ
แป๊บนึงเอาหมากันเข้าไปก่อน ปิดเต็นท์เลยครับทุกคนทุกคนบ๊ายบายนะ
อันนี้ลองกลางอยู่หน้าบ้านนะครับผมพื้นที่มันอาจจะไม่พอ
จะมีเด็กสามคนอยู่ในนี้นะคะเขาก็ติดในถ้ำไปตลอดเลยนะคะ
แคบมาก พื้นที่แคบเอาลองเทสน้ำว่าน้ำจะเข้าไหม กันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
หาฉีดมาเลย
เขาบอกว่ากันน้ำโอ้โหอย่าฉีดแรงกระเด็นไปด้านนู้นแล้ว
โอ้
ดูดูดูครับไหลไหล
อะไรไม่น่าหัว
โอ้ไหลลง
ไอ้วันพอแล้ว
น้ำไม่เข้าเนื้อ
ทุกคน น้องกันกลัวน้องไม่กลัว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 
พอแล้วครับ กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ตอนนี้เอาเด็กที่หลงทางไป
กันกันน้ำเข้านะครับ
น้องกันนี่เด็ก
ไม่กันน้ำออก
กันไม่ใช่กันน้ำออกถ้าน้ำแต่แต่ว่าถ้าน้ำเข้าแล้วออกไม่ได้
น้องกลัวน้องกลัว น้องกลัวมากเลยอ่ะ
ไหน สุดยอดไหม
ไปพี่แพรไปรีวิวกับน้องกัน
โอเคมาแล้ว
สุดยอดไหมครับ ข้างในข้างในเป็นไงบ้างข้างในไหน
เมื่อกี้อย่าพึ่งตาย
ไหนดูหน่อยสิข้างในมีอะไรบ้างข้างในมันมีที่เก็บ
ข้างในก็จะเออ มีน้ำหยดใส่
ข้างในมีเออ ข้างในมันก็มีเออตัวนี้เป็นมุ้งลวดเออไม่ใช่ตัวนี้เป็นมุ้งมุ้งกันยุง
เป็นมุ้งเอากันยุง
ไปกับพ่อดิทองเท้าเข้าไป
ปกติธรรมดามันจะเป็นร่องใหญ่กว่านี้นะคะนี่ร่องเล็กนิดเดียวเลย
เอายุงไม่เข้าเลยใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นตะปู
ตรงนี้ตรงนี้เอาเอาไว้ทำอะไรครับตรงนี้
อันนี้เป็นตะ ตรงนี้เอาไว้ใส่สมุดนิทานได้ค่ะ
นี่
เอาไว้สำหรับเด็กน้อยตรงนี้นะคะ
อันนี้อันนี้เป็นตะปูนะ
นี่
กันได้ไหม
ตรงนี้
อาจารย์นี่เป็น
ตรงนี้เขาไว้ทำอะไรครับ ตรงนี้
เอาเอาไว้ห้อยห้อยโคมไฟค่ะ
อ๋อไว้ห้อยโคมไฟนะครับผม ฝั่งนี้ก็มีอ๋อฝั่งนี้ก็มีที่
นี่เป็นที่ห้อยเป็นที่ใส่อ่ะตรงนี้มันใส่ไม่ได้มันจะเป็นทะลุลงไปจะใส่ได้ตรงนี้
อ๋อ โอเค
นี่เวลาสกายนอนสกายชอบอ่านสมุดนิทานใช่ไหมก็เอามาใส่ในร่องเลย
โอเคโอ้นอนได้กี่คนครับเต็นท์นี้
แต่
ห้าคนโอ้ห้าคนเลยใช่ไหมครับ
แต่ลองนับดูแล้วนะคะ
อ๋อ
สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าเออห้าคนค่ะ
ห้าคน
นี่
ครับ
สำหรับสำหรับหนูนะคะ หนูจะไม่มีสมุดนิทาน แต่หนูจะใส่ของเล่นแทนถ้าหนูมีเป็นแบบนี้
โอ้
ขอเล่นแทน
เขาลมพัด
โอเค
ใส่น้องตาแต่น้องตาใส่
รู้ไหมเนี่ย
ก็ยึดดีๆสิครับโอเคครับผมอ่ะ
ใส่น้องตา แต่ตอนนี้ลมพัดอุ้ย
เยี่ยม
โอเคโอเคเยี่ยมไปบ๊ายบายบอกลาก่อนบ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายแล้วสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
แฟนบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะน้องกันบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายบ๊ายบาย
อาเหม็นบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> โอเคครับขอตัวก่อนแล้วครับผม
งงแล้ว